สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของสื่อโฆษณาอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพครับ ต่อจากคาบที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อครับ 1. ปัญหาที่เกิดจากการโฆษณา ซึ่งการโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่อาจทำให้เกิดปัญหามีดังนี้ครับ 1. นำเสนอความจริงเพียงบางส่วน ส่วนที่ไม่นำเสนออาจเป็นข้อมูลจำเป็นที่ผู้บริโภคควรดูครับ 2. อ้างสรรพคุณเกินกว่าชนิดของอาหารและผลิตภัณฑ์ โดยอาจแสดงสรรพคุณไปทางยา 3. นำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการสร้างสื่อโฆษณา แสดงสรรพคุณเกินความจริง เช่น ภาพถ่ายเป็นต้นครับ 4. อ้างแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือสถานที่ที่มีชื่อเสียง ให้การรับรอง เช่น ดารา นักร้อง สถาบันที่มีชื่อเสียง ห้องทดลอง ห้องปฏิบัติการ เป็นต้นครับ 2. หลักการพิจารณาสื่อโฆษณาก่อนเลือกซื้อครับ ซึ่งการพิจารณาสื่อโฆษณาก่อนการเลือกซื้ออาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ ควรพิจารณาดังนี้ครับ 1. พิจารณาข้อความในโฆษณาว่าเกินหลักความจริงหรือไม่ 2. ไม่ควรเชื่อหรือซื้อสินค้า เพราะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงใช้ 3. เปรียบเทียบคุณสมบัติของสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ต่างยี่ห้อก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ 4. ศึกษาข้อมูลของสินค้าก่อนว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไร เพราะโฆษณามักไม่บอกจุดเสียของสินค้าครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ จากภาพที่นักเรียนเห็น นักเรียนจะเลือกซื้อสินค้านี้หรือไม่ เพราะอะไร ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็ตอบมานะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงและเจอกันครับ สวัสดีครับ